สวัสดีค่ะ มิตรรักนักฟังทุกท่านคะ พบกับช่องนิยายเสียง lovenovel อีกแล้วนะคะ นับเวลาต่อจากนี้ขอเชิญรับฟังนิยายเสียงเรื่อง เร้นรักมาเฟียได้ณบัดนี้ การไต่เต้าเพื่อให้บุตรสาวได้มีโอกาสแต่งเข้าสกุลดัง จึงเริ่มต้นด้วยการส่งบุตรสาวไปเรียนต่างประเทศ เรียนรู้การเป็นแม่ศรีเรือนสารพัดอย่าง แต่ก็ไปไม่รอดกระทั่งต้องเรียกตัวกลับมาอบรมบ่มนิสัยด้วยตนเอง จากนั้นหลานอิงจึงถูกส่งเข้าสถาบันสอนบุคลิกภาพ เพื่อให้เข้างานสังคมชั้นสูง หวังได้สนิทสนมคุ้นเคยกับเส้นทางแบบสังคมคนรวย มากกว่านั้น คือส่งไปฝึกมารยาทในการโปรยเสน่ห์ที่กองประกวดนางงาม เมื่อรู้ว่าการดูตัวครั้งนี้ต้องเดินโชว์บนเวที เพื่อให้ผู้มีอิทธิพลทุกด้านอย่างเล่ยฟานเลือก แล้วยิ่งได้ทราบว่ามีผู้หญิงมากหน้าหมายตาตำแหน่งสะใภ้เพียงหนึ่งเดียวของสกุลหวัง ฉีเหยียนจึงต้องบากหน้าเข้าไปเจรจาทวงความสัมพันธ์ในอดีตกับหมวยเหยียนเพื่อนเก่าในทันใด คืออะไรเขวนิดหน่อยนะ แต่รับรองฉันจะดึงลูกกลับมาให้ได้ เริ่มจากงานนี้เลยเป็นไง แนะนำให้สองคนได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ไม่ต้องใช้เวทีนางงามแล้ว ไหนๆ เราก็ล็อกตำแหน่งนี้ไว้สำหรับหลานอิงอยู่แล้วนี่ เออ งั้นก็ดี ว่าแต่อาเล่ยหายตัวไปไหนเนี่ย ฉีเยี่ยนมองหาว่าที่ลูกเขยสุดหล่อ บ้านไหนที่มีลูกสาว ไม่หมายมาดเล่ยฟานก็คงบ้าเต็มที ต่อให้เขามีข่าวพัวพันกับผู้หญิงมากหน้า แต่ก็ไม่ได้ยกย่องใครเป็นพิเศษ นั่นก็เพราะบุรุษหนุ่มอย่างเล่ยฟานสมบูรณ์แบบ สามารถเลือกสตรีได้อย่างที่ต้องการ ดังนั้น ข่าวเหล่านั้นจึงไม่มีใครสนใจ แต่ต่างถือว่าดีเด่นดังได้ และทำให้เจ้าพ่อผู้เพียบพร้อมสนใจก็ถือว่ามีชัยชนะแล้ว และหลานอิงบุตรสาวของตนต้องมีชัยเหนือสตรีคนอื่น อ๋อ ไปหาเครื่องดื่มน่ะ หมวยเยียนตอบเพื่อนของตนที่กล้ามาทวงคำมั่นที่ได้คุยไว้เมื่อนานแล้ว นางรับปากเพื่อนในการล็อกการดูตัวไว้ให้หลานอิงได้ยืนข้างเล่ยฟาน หากแต่จัดฉากนำสาวสวยไม้ประดับขึ้นมาสร้างสีสันเท่านั้นเอง เพื่อไม่ให้เล่ยฟานสงสัยการจัดงานครั้งนี้ ที่ไหนได้บุตรชายกลับไปให้ความสนใจกับนักร้องคั่นเวลาอย่างผิงผิงเสียได้ งั้นฉันขอตัวไปพาลูกอิงมาหาเธอนะ ความหวังของฉีเยี่ยนเริ่มบรรเจิดจากที่ห่อเหี่ยวเมื่อกี้ เนื่องจากบุตรสาวถูกเมิน นางยิ้มเริงร่าขณะเดินไปหลังเวที ได้จ้ะ เราไปหาที่นั่งสบายๆคุยกัน แล้วเดี๋ยวฉันจะให้คนไปตามอาเร่ยกลับมา หมวยเยียนค่อนข้างหนักใจกับความดื้อหัวชนฝา รวมทั้งการงัดข้อกับบิดาของบุตรชายเสียเหลือเกิน หนำซ้ำงานนี้กลับไม่เลือกใครสักคน ทั้งที่ผู้เป็นแม่ขยันไปเสาะหามาให้เลือก โดยเฉพาะกุลสตรีผู้พร้อมสรรพอย่างหลานอิงไม่ควรปล่อยไว้โดยสิ้นเชิง ให้ใครตามอาเล่ยไปพบฉันที่ห้องอาหารโดยด่วน ลู่ซานตงสั่งเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ใกล้ๆ ประมุขสกุลหวังตวัดชายชุดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไปทีหนึ่ง สองแขนไพร่ไปด้านหลัง เดินตามภรรยากับเพื่อนรักของหล่อนไปยังห้องอาหารจีนที่ใหญ่อลังการในลำเรือ ฉันจะไปตามหาผิงผิง นายอยู่ที่นี่ละลีออน ผมจะตามไปดูแลเจ้านายครับ ไม่ต้อง อยู่คอยเป็นไม้กันหมาให้ฉันจากพ่อก็พอแล้ว ยังไงซะ ผิงผิงต้องเป็นของฉัน ฉันมั่นเธอแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความคิดฉันได้ ผมต้องอยู่ตอบคำถามนายเหนือหัวหรือครับ คนพูดน้อยครวญ คนพูดน้อยครวญ ทั้งแก้ตัวทั้งโกหกไม่เก่ง แต่กลับต้องอยู่เป็นหน้าด่านกันนายเหนือหัวด้วยนี่สิ งานใหญ่ละคราวนี้ ปลายเท้าคนตัวใหญ่กำลังก้าวขยับตามเจ้านาย เขาไม่อยากยืนเป็นหุ่นให้นายเหนือหัวซักจนตัวซีดตัวสั่น หยุดลีออน เล่ยฟานยกชี้นิ้วห้าม การก้าวขาของบอดี้การ์ดผู้พูดน้อยร่างสูงใหญ่ ช่วยอยู่เฉยๆ ก่อนที่ฉันจะตามหาผิงผิงเจอ ผิงผิงหรือฉางเอ๋อของเขา ใช่สิ เธอเป็นของเขาตั้งแต่มองเห็นเธอในวินาทีแรก และยิ่งเป็นมากขึ้นเมื่อริมฝีปากสัมผัสกัน จนมากที่สุดเข้าไปอีก เมื่อเขาบรรจงตั้งใจสวมแหวนบนนิ้วนางของเธอ เล่ยฟานผละจากบอดี้การ์ด หันรีหันขวางอย่างไม่รู้ควรเริ่มจากตรงไหนดี ตอนนี้ตนรู้แล้วล่ะว่าเรือลำนี้ใหญ่เกินไป ถ้าเขาสร้างเรือลำเล็กๆ อย่างเรือข้ามฟาก หรือเรือหางยาวของประเทศไทย หญิงสาวคงหนีเขาไปได้ไม่ไกล ชายหนุ่มตัดสินใจเลือกเส้นทางที่หญิงสาววิ่งหนีไปเป็นอันดับแรก เขาเดินสอดส่ายสายตาส่องหาเธอไปเรื่อย หากแต่ไร้วี่แววนักร้องสาวปากรดน้ำผึ้ง ในขณะที่ผิงผิงเดินสำรวจอยู่ในส่วนของลำเรือ พยายามมองหาคนที่น่าสงสัย หากแต่ไร้คนใดส่อพิรุธ งานนี้ไม่หมูเลย เรือลำนี้ใหญ่เกินกว่าที่เธอจะใช้วิจารณญาณเจาะจงว่าใคร คือผู้เข้าข่ายเป็นกลุ่มส่งมอบอาวุธเคมี อาวุธที่สามารถทำลายมวลมนุษย์ได้ในพริบตา แต่แล้วขาที่กำลังก้าวกลับต้องชะงักตามเสียงที่ตนกำลังได้ยิน ใครบางคนกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ผิงผิงเอียงหน้ามองหาเจ้าของเสียง แล้วจึงพบว่าเขาอยู่มุมหนึ่งที่อับสายตา ผิงผิงหาที่เหมาะๆยืนฟังการสนทนาผ่านโทรศัพท์ ประเด็นสะดุดหูน่าสนใจมาก ส่งมอบได้พรุ่งนี้ทันทีที่พวกคุณมาถึง ชายผู้นั้นว่าสำเนียงภาษาอังกฤษลงในโทรศัพท์ บทสนทนาที่ต่อไปเรื่อยๆ อยู่ในความจำของผิงผิงทั้งหมด หลังจากชายคนนั้นสนทนากับปลายสายจบ จึงเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋า ย่องเท้าอย่างระแวดระวังออกจากมุมนั้น การระวังตัวของเขาคล้ายทำอะไรค่อนข้างลึกลับ หญิงสาวผู้ต้องการข่าวจึงขยับเท้าแผ่วเบาตามไป ขณะก้าวตามด้วยอาการระแวดระวัง ชายผู้นั้นคล้ายรู้ว่ามีคนสะกดรอยตาม จึงหันขวับมาอย่างฉับพลัน กรอกตามองรอบด้าน แต่ไม่มีเงาของใครที่เขาระแวง จึงเดินต่อไปด้วยอาการครุ่นคิด คิ้วหนาขมวดมุ่น จากนั้นจึงเร่งฝีเท้าไปยังแผนกที่เขาทำงานอย่างรวดเร็ว เกรงคนที่แผนกสงสัยการหายตัวไปของเขา โชคดีที่ผิงผิงคล่องแคล่ว จึงหลบสายตาชายผู้นั้นได้ทันท่วงที มือบางยกทาบอกอย่างโล่งใจ จึงดึงโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องทันสมัย กดเครื่องมือสื่อสารที่ติดอยู่กับหูขนาดเล็กคุณภาพเยี่ยม วิลเลียม จับตาดูพ่อครัวคนหนึ่งไว้นะ ใคร พ่อครัวมีหลายคน ชายกลางคนสูงราวๆ160 เซนติเมตร รูปร่างเจ้าเนื้อ มีไฝอยู่กลางแก้มขวา สวมชุดสีขาวของห้องครัวอาหารนานาชาติ ความช่างสังเกตสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วถูกนำมาใช้ในงานได้ทุกสถานการณ์ สั่งอีกฝ่ายเสร็จผิงผิงขยับขาเพื่อก้าวออกจากที่หลบนั้น ทว่ายังไม่ทันได้ก้าวถึงสองก้าวเพื่อจะไปสำรวจมุมอื่นที่หัวหน้ากำชับนักกำชับหนา สถานที่ปลอดภัยคือสถานที่ที่ไม่ควรวางใจ ที่ไหนล่ะ คงเป็นผับหรือสถานบันเทิงในเรือลำนี้นี่เอง นั่นใคร เสียงทุ้มจากที่ไหนสักแห่งดังขึ้น ผิงผิงชะงักการก้าวเดินไปทางหน้า ชำเลืองสายตาไปทางนั้น ผิงผิงชะงักการก้าวเดิน ชำเลืองสายตาไปตามเสียงนั้น แล้วสายตาที่เห็นก็คือเขา ชายคนที่ได้จูบแรกในวัยสาวของเธอไป ผิงผิงไม่คิดจะหยุดตามคำสั่ง เร่งฝีเท้ามากขึ้น ในขณะเดียวกันก็พยายามถอดแหวนบนนิ้วนาง หากแต่มันก็ถอดไม่ได้เสียที จึงเลิกถอดหันมาสนใจการวิ่ง ดีกว่าอยู่เผชิญหน้ากับเขา ไม่อย่างนั้นเธอคงได้ส่อพิรุธส่วนลึกของหัวใจ ที่แอบมีให้เขาในเวลาอันรวดเร็วแน่นอนเลย ฉันบอกให้หยุดไง ขโมยหรือไงนั่น หญิงสาวกึ่งวิ่งกึ่งเดิน ไม่ยอมหยุดตามคำสั่ง ชวนสงสัยในพฤติกรรมนัก ปกติเรือของเขารับแต่แขกชั้นยอด เงินหนา เพราะค่าบริการค่อนข้างสูงลิ่ว พวกจรจัดหรือหัวขโมยไม่มีทางก้าวขึ้นเรือมาเดินนวยนาดอยู่อย่างนี้แน่ ความสงสัยทำให้เขารีบสับขาอย่างว่องไวตามร่างนั้นไป หยุดเดี๋ยวนี้ ยังไงซะต้องลากตัวมาสอบสวนให้ได้ว่าขึ้นเรือมาได้ยังไง ในเมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมหยุด ร่างสูงจึงกระโจนเข้าใส่ ตะครุบรวบตัวคนที่กล้าหนีเขา การไม่ฟังคำสั่งของเขาถือว่าท้าทายอย่างร้ายแรง จบลงไปอีกหนึ่ง EP แล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้า ว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Love Novel ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ